สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เขาก็ จะป้าพอดอกเนี่ยหญ้าดอกขาวนะที่จริงเขาพยายามที่จะค้นหาเรื่องของการสร้างอาชีพของผู้อุ้ยแม่อุ้ยที่ เป็นผู้สูงอายุนะครับ จะเน้นผู้สูงอายุที่ อยู่แถวจังหวัดพะเยานะครับจะมองถึงในโรงเรียนผู้สูงอายุดีแล้วเขาจะพยายามขยายเครือข่าย อันนี้ก็เป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่วิทยาลัยหอมพญานะครับที่เป็น เป็นคนที่มีองค์ความรู้นะครับเนาะเป็นทำอย่างได้หลายอย่างอ่ะ นะครับตึงแปรรูปไม้นู่นนี่นั่นเราไปองค์ความรู้เป็นทำผึ้งมาเหมือนนะครับเนาะ ประมาณสักสาวปีแล้วอ่ะนะครับแล้วเปิ่นมีอุปกรณ์อย่างพร้อมทุกอย่างนะครับ ในการที่จะสร้างรายได้ของเปิ่นเนี่ยเปิ่นบอกว่าการยกระดับรายได้ชุมชนที่จริงเขามอง หลากหลายมันก็มีหลายอาชีพที่ส่งเสริมให้กับปุ้ยไม่อุ้ยเนาะ อันนี้ก็มุมมองในเรื่องของการสร้างรายได้สร้างอาชีพชุมชนสิ่งที่ควรดูคือทุกคนต้องสามารถทำได้นะครับ และก็ สามารถสร้างรายได้ได้อะจับต้องได้อะนะครับเนาะ บ่ซับซ้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำโกนผึ้งรังผึ้งนะครับ นะครับ อันนี้ก็ จะได้จำหน่ายไปที่ อำเภอเจียงคำนะครับเนาะที่แถวแม่ลาวนะครับเปิดก็ได้จองมาประมาณห้าสิบโกนนะครับ เพราะฉะนั้นเปิดก็ได้ทำมาเรียบร้อย เพราะฉะนั้นตัวนี้ เปิดยากกันแล้วเปิดก็สามารถสร้างรายได้จับต้องได้ นะครับ แล้วก็ใจไม้อยู่ในชุมชนนะครับไม้นี่ก็จะเป็นไม้มะม่วงไม้สาหรือไม้จามจุลีนะครับ ที่เปิดทำมานะครับ อันนี้ก็ เป็นการลงทุนต่ำนะครับ เปิดใจทุนทั้งสังคมที่อยู่ในชุมชนทั้งภูมิปัญญาอย่างต่างๆนะครับ เปิดสามารถทำฟีโรโมนได้ เปิดมีแรงผึ้งโพงผึ้งบ้านเฮานะครับเนาะอยู่ในชุมชนและผึ้งเยอะมาก และก็มีตะกี้หญ้าดอกขาวนี่เต็มชุมชนไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เปิ้นช่วยกันนะครับ ซึ่งถือว่าจากการที่ดูจากการประเมินทำงานที่เอานอนไปฝึกงานเนี่ย น่าจะเป็นโมเดลที่ดีให้กับชุมชนอื่นๆนะครับ อันนี้ก็เขาก็ได้ประยุกต์ใจไม่อัดนะครับเนาะเอามาจากกรุงเทพนะครับ เขาก็ได้มาทำออกแบบผลิตภัณฑ์กับเป็นการส่งเสริมทางด้าน ร่างกายร่างกายก็คือเวลาไปเอาโกนผึ้งไปวางบนดอยนี่ถือว่าการออกกำลังกายด้วยนะตามวิถีชีวิตตัวจิตใจก็จะดีนะครับเนาะเวลาเขาไปเจออย่างเนี้ยองค์ความรู้ก็เน้นมาการแชร์นะครับ และก็สังคมก็มีการแลกเปลี่ยนอย่างต่างๆให้ให้กันได้กันนะครับเนาะ ในส่วนของทักษะในการทำอย่างต่างๆเนี่ยอันนี้ก็จะพยายามที่จะในการออกแบบดีไซน์เนี่ยเนาะ ดีไซน์ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้สมองในการคิดอย่างต่างๆ ในด้านสิ่งแวดล้อมที่สำคัญในเรื่องของชุมชนก็คือ ผึ้งเนี่ยที่เราพยายามเน้นผึ้งคือผึ้งมันชอบอยู่ที่ บ่มีสารเคมีนะครับเนาะบ่มีสารเคมี อันนี้เป็นออกแบบนะครับเนี่ยโกดผึ้งอันนี้นะเราจะไว้แนวตั้งมันก็ถือเป็นการช่วยประหยัดในการทำขานะครับตอนแรกคิดจะทำเป็นแนวตั้งอยู่เลยนะครับเนาะ ซึ่งถือว่ามันเป็นการที่เขาได้ใจ อุปกรณ์ทางกายเขาเนี่ยทั้งสมองแขนขากำลังอย่างต่างๆใจได้หมดเลยนะครับเนาะ แล้วก็ได้มาช่วยกันถึงแม้จะเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับกลุ่มเล็กๆเปิดก็ได้แชร์ประสบการณ์ช่วยกันด้วยความเต็มอกเต็มใจนะครับเนาะถึงแม้จะใช้เวลานักน้อยเพราะฉะนั้นในการทำอย่างต่างๆเนี่ยเขาพยายามจะ ค้นหาทางออก โดยการเน้นแชร์ประสบการณ์แล้วก็เจอปัญหาอุปสรรค ที่มีจุดแข็งจุดอ่อนโอกาส อันอย่างต่างๆนะที่จะพยายามทำให้มันบรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายนะครับอันนี้ก็อันนี้อุบุญก็พยายามจะออกแบบในเรื่องของ อันอย่างต่างๆนะครับเนาะในเรื่องของ อันนี้ก็พยายามออกแบบเรื่องของ โกนผึ้งนะครับซึ่งมันถือว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะ ได้ส่งเสริมการเรียนรู้ จากที่เขาได้ไปสังเกตนะครับเนาะว่าเปิ่น ได้เนี่ยได้ทำอย่างต่างๆเหล่านี้นะครับมันสามารถประยุกต์นำไปใช้ได้แต่นะครับ ในเรื่องของการทำโกนผึ้งเนี่ยมันมันสามารถฟีโรโมนนี่ขายแป้งมากเลยนะครับตอนนี้ผึ้งกะ โดยเฉลี่ยกับหนึ่งโกนก็จะออกประมาณสัก เอ่อหนึ่งโกนจะได้ประมาณห้าถึงสิบสองขวดแล้วแต่พื้นที่นะครับในเรื่องของการที่จะ มีผึ้งอยู่ในชุมชนนะครับ นะครับในส่วนของวิทยาลัยหอมพญานี่โจกดีพื้นที่สภาพแวดล้อมของเปิ้นนี่เอื้ออำนวยหลายอย่างนะครับเนาะ เพราะว่า มดตำบลเนี่ยสามารถจะเลี้ยงผึ้งเพราะฉะนั้นผึ้งอยู่ในชุมชนโอกาสที่จะ เป็นแหล่งเข้าไปสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับป้ออุ้ยแม่อุ้ยได้ค่อนข้างดีนะครับในการออกแบบอย่างต่างๆเนี่ยมันถือเป็นสิ่งสำคัญโกนผึ้ง ออกแบบในเรื่องของการ ทำมันอย่างต่างๆนะครับเนาะมันก็ จะเป็นการพัฒนาและก็สื่อต่างๆที่เปิดเข้าถึงตอนนี้มันเข้าง่ายนะครับเนาะสามารถดูใน YouTube ในแบบอย่างต่างๆแล้วเราประยุกต์ใจมาเป็นงานออกแบบดีไซน์เรื่องของโกนผึ้งรังผึ้งนะครับ ทีนี้ก็ดีคือเปิดไปได้ดูงานศึกษาดูงานที่ภาคใต้นะครับเนาะ และแม้กระทั่งการแปรรูปอย่างต่างๆเขาก็พยายามสอนแปรรูปเป็นสบู่น้ำผึ้งแปรรูปเป็นอะไรอย่างต่างๆนะครับเนาะ เป็นสบู่เหลวแล้วก็เป็นสบู่เป็นก้อนเราก็ได้ทดลองผ่านกิจกรรมของโรงเรียนผู้สูงอายุซึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะนะครับเนาะ ซึ่งจะทำให้เปิดเกิดการฮู้อันนี้ก็ ตอนนี้ก็ได้ทำโกนผึ้งรังผึ้งเรียบร้อยหมดแล้วนะครับที่พร้อมจำหน่ายนะครับเพื่อกับ ปอุ้ยแม่อุ้ยที่แห่งชุมชนเขาจะเน้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างกันนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะสร้างรายได้สร้างอาชีพที่จับต้องได้นะครับบ่ซับซ้อนนะครับทฤษฎีคือน้อยเน้นปฏิบัตินะครับตอนนี้ก็พยายามจะเน้นปฏิบัติ จากประสบการณ์โดยตรงเห็นหูจากประสบการณ์ปอุ้ยแม่อุ้ยซึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่จะ ทำให้เขาได้พัฒนาชุมชน จากการปฏิบัติจากกิจกรรมที่อยู่ในชุมชนที่เปิ้นชื่นชอบ เพราะฉะนั้นในการทำอย่างต่างๆเนี่ย เมื่อเปิ้นได้ทำแล้วจับต้องได้ และสามารถสร้างรายได้ได้นะฮะเปิ้นก็จะมีกำลังใจในการทำงานกับชุมชนนะครับ เพราะฉะนั้นในการทำงานกับชุมชน เราคงจะบ่ ได้อู้ได้จ๋าแค่กำปากอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ทำเสร็จก็เอาโกนผึ้งไปวางในพื้นที่ที่เปิ้นมีต้นไม้ดอกขาวอย่างเงี้ยเนาะไม้ หญ้าดอกขาวนะฮะซึ่งเป็นแหล่งที่ผึ้งชอบมากแม้กระทั่งหญ้าใบยาราบน้อยๆนะครับที่เป็นหญ้าจี้หยอบมันเขาก็ ถือว่าเป็นสิ่งอันหนึ่งที่เขาจะ เอาวางไว้ได้แล้วก็หญ้าเขาบ่ต้องได้เลยนะครับมุมมองเห็นมุมนะครับเพราะสามารถที่เป็นแหล่ง เลี้ยงผึ้งโพงคือกับปอุ้ยไม่อุ้ยได้ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำง่ายนะครับผมว่านะเนาะ สำหรับผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งจะเป็นการสร้างรายได้ที่ยั่งยืนต่อไปนะครับวันนี้ก็คงขอจบตัวอีกนะครับสวัสดีครับ